อืม สวัสดีครับ วันนี้พบกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์นะครับ วันนี้จัดเบอร์เกอร์สี่ชิ้น ฝนมันตกนะครับ ผมก็เลยออกไปหาผักหาอะไรไม่ได้นะครับ ก็เลยได้เท่านี้ก่อนเนาะ วันนี้จัดเบอร์เกอร์ มาพูดถึงเรื่องตรงหน้าดีกว่านะครับ หอมอ่ะ ดูดิ โห ดูครับ อันนี้มื้อเที่ยงนะครับเนี่ย กินเบอร์เกอร์โชว์ฮะได้ได้ได้ นี่เลย เปิดมา เบอร์เกอร์สี่ชิ้นให้น้ำจิ้มมาสี่ห่อครับ อืม เดี๋ยวกัดยั่วๆเลยนะ ดู อืม อร่อยครับ มันจะ เปรี้ยวๆมะเขือเทศนิดนึงนะครับ เห็นมะเขือเทศไหมครับ อืม วันนี้เขาบอกเอาไฟมาใส่นิดนึงนะ บอกว่า ข้างหลังมันดูโล่งๆไปหน่อย ผมก็เลยเอาไฟมาพันรอบต้นไม้เลย อืม ผมเปิดโชว์ได้ไหมเนี่ย อืม ดูครับ โอ้ ไอ้เรื่องเหลืองนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ผมไม่รู้จริงๆนะ อืม โน่ หมูเยอะมากอ่ะ อันนี้มันมีผักมีมะเขือเทศมันก็เลยไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่ ถ้าเกิดมีแต่ขนมปังอะไรเงี้ยมันจะเลี่ยนนะครับ พอดีแหละ เพราะเราไม่มีผักนะครับ แล้วก็ ออกไปตัดใบตองไม่ได้ด้วย ไม่ตกเบานะครับ ฝนเนี่ยตกแรง เสียงเริ่มเบาแล้ว ต่อไปเป็นการใส่ซอส อุ้ย ซอสยิ่งมีน้อยอยู่ ยิ่งทำหกเลยผม อืม จริงๆแล้วผมจะเอาใส่ถ้วยแล้วก็จิ้มน้ำ แต่ว่า มันไม่คือนะ นี่ อย่างนี้คือกว่าครับ ครับ อื้อหือ ดูหมู ทะลักฮะ ทะลักเลย ไม่รู้จะให้ดูมุมไหนดี เพราะว่ามุมไหนก็หน้าตาดีนะ <laughs> ผมก็พูดไปนะ ช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีเวลาจัดให้มัน perfect สักเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งๆอยู่นะครับ อืม วันนี้ผมจัดมาสี่ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่ามีใครเคยกินมากกว่าสี่ไหมครับ เอาแบบ เอฟ ซี ผมนะไม่ผมไม่ได้ไปท้าแข่งกับยูทูบเบอร์คนคนอื่นนะครับไม่ใช่นะ อืม เอาจริงไอ้เหลืองๆนี่ผมไม่รู้นะ อะไรที่มันวางอยู่บนหมูอ่ะ หมูหรือไก่ไม่แน่ใจนะครับ กินไปสองชิ้นละยังไม่แน่ใจเลยนะ ให้น้ำจิ้มมาน้อยมาก เออ วันนี้จัดถาดโล่งๆไปก่อนเนาะ <laughs> สองคำ รักนะอ้าวเหรอ คิดว่าขอสองคำนะ อืม อืมมีเออ เขาเรียกอะไร หอมนะครับมีหอมด้วย ผมว่าผมพลาดละ ผมไม่ได้เอาน้ำมาด้วยครับ แต่ชิ้นสุดท้ายผมสู้อยู่แล้วนะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นไง เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ย ท้อว่ะ อืม เสียงดูดเมื่อกี้เป็นไงสุดยอดเลย ชิ้นสุดท้ายนะครับมันก็จะช้านิดนึง เพราะมันเริ่มจะเลี่ยนเริ่มจะแน่นแล้วเนาะ สามชิ้นเนี่ยผมว่ากำลังพอดี สี่ชิ้นเนี่ยเต็มที่แล้วเสียดายของนะครับสี่ชิ้น ไม่ไหว ชิ้นนี้ไม่ไหว นี่น่าได้อยู่ หลับตาแล้วอ่ะคืนไม่ลงแล้ว อืม ทีนี้ขออนุญาตนะครับไม่ไหวเงี้ย อืม อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับใครเคยกินเบอร์เกอร์นะครับ เยอะที่สุดนะครับกี่ชิ้น เอางี้ กี่ชิ้นแล้วก็ ชิ้นนึงกินกี่คำดีกว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้นับด้วยแต่ผมว่าน่าจะมีสิบอ่ะน่าจะเกือบสิบคำได้นะครับ คำคำที่กัดนะไม่ไม่ใช่คำที่เคี้ยวนะคำที่กัดนะครับ น่าจะไม่เกินสิบหรอกผมอะนะแต่ก็เกือบถึง อย่าลืมคอมเมนต์มากินสูงสุดกี่ชิ้นแล้วก็ชิ้นหนึ่งกินกี่คำนะครับไม่ต้องเอาสองคำรักนะเหมือนผมไม่ต้อง <laughs> โอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ วันฝนตกนะครับแบบนี้นะครับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตีกินโชว์ โอ้โหพยายามไหมพยายามจะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ เหมือนผมพูดวนไปวนมา